สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆเช่นเคย นั่นคือรถ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Deluxe นะคะ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะแบบ Diamond ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ซ้ายและขวาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะตัวกล้องของเขาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ล้ออัลลอยเป็นของฮุนไดจากโรงงานนะคะ ยางเป็นของฮันกุกค่ะประตูของเขานะคะเป็นประตูแบบปรับไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วก็เบาะภายในของเขาเป็นสีเบจตัวเบาะของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังมีตัวพลาสติกหุ้มอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตัวของเสาของเขาจะมี ยู เอส บี ให้ชาร์จทั้งหมด สอง จุดนะคะ ทางด้านซ้ายและขวาสำหรับคันนี้นะคะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะคะตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย Multifunction นะ มี Cruise Control นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของ Navigator ใช้งาน ยู เอส บี นะ หรือแม้กระทั่งตัว Super Charge นะของตัวเบาะกลางฟ้าอยู่ในสภาพ
ประตูไฟฟ้า
smooth นะคะ ตามมือแล้วก็มีป้องกันหนีบค่ะ รองรับปุ่ม พี เอส ดี Power สำหรับประตูไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดไฟฟ้าทั้งสองข้างซ้ายและขวาค่ะ และที่สำคัญตัวนี้จะมีการถลายลื่นด้วยนะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ ตัวนี้เนี่ยรองรับฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะคะ Streaming Mirror Mode นะคะหรือจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะในส่วนของโซเชียลมีเดียก็จะมี Facebook YouTube Smart View ให้ใช้งานค่ะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล้องนะคะว่าตรงจุดไหนมีจุดบอดบ้างเช็คแล้วนะ ซ้ายและขวาใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตรงกล้องที่อยู่ตรงกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติค่ะ เขาจะให้กุญแจมาทั้งหมด สาม ดอกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกุญแจประตูไฟฟ้าใครที่สนใจรถคันนี้นะ
ใคร
ภายนอกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ สนใจสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ นะคะ หรือเข้ามาดูได้ที่เบสคาร์ร่มเกล้าสุวรรณภูมิค่ะ